อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะก็มาต่อกันเลย part สุดท้ายของ Pre Hardmode กันแล้วนะอ๋อก็ตอนนี้ก็ฝนตกนะ อืม ก็คลิปนี้ก็อัดต่อจาก part ที่แล้วอะเออกูอัดวันเดียวนะว่าง <laughs> คือตอนแรกก็มันห่างจากคลิปที่แล้วกี่นาทีวะไม่รู้ว่าแต่ อืมช่างแม่งอะคือห่างจากคลิปที่แล้วมันไอ้กูจะพูดอะไรเนี่ย คือเอาง่ายคือไปฟาร์มมาแล้วแหละ ฟาร์มเสร็จก็นะจ๊ะ มาต่อกันเลย แล้วตอนนี้บอกเลยว่า Star Cannon ห้าร้อย ห้าร้อยกูนั่งฟาร์มอยู่สองชั่วโมงนะห้าร้อยนะประกอบนะจ๊ะ โอเค แล้วก็อะไรเยอะแยะตอนนี้ต่อแพลตฟอร์มในนรกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี guide voodoo doll ทั้งหมดเอ่อสามตัวใช่ไหมถ้าจำผิดตอนแรกมีสี่แหละแต่ คือไอตัวที่สี่น่ะทำหล่นลาวา <laughs> ไม่เชิงทำหล่นดีไอ เอ่ออืม imp เหรอมันคือตัวมันจะช่างแม่งมันบินได้ในนรกอะมันคือตอนแรกจะมีสี่แหละแต่มันเผลอมันไม่ได้เผลอดิคือมันมันร่วงลงลาวาเอาง่ายๆนะแล้วแน่นอนฮะ Wall of flesh ก็โผล่มาเวเนอร์ ก็นะจ๊ะตายไปแล้วรอบนึง ช่างมันนะ part นี้ผมมั่นใจมากว่าตายแน่นอนใช่มั่นใจว่าตายแน่นอน แล้วก็ได้ทำอะไรไว้เสร็จหมดแล้วทำที่อะไรเรียบร้อยนะแพลตฟอร์มเหลือสามร้อยกว่าอันให้ตายเถอะ แต่ก็ช่างแม่งนะโอเค <laughs> ช่างแม่งนะจ๊ะ ไม่มีเอ่อเอ่อแลน lantern ทุย ไม่มีโคมไฟหัวใจไม่มีทานตะวันไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะว่าวางไม่ทันแล้วในนรกอ่ะ <laughs> มันวางไม่ไม่ได้อะคือไอ้พวก monster ในนรกแม่งโหดชิบหายเลยนะโดยเฉพาะไอ้ imp ที่มันบินได้กับ imp ที่มันอยู่บนบก ไม่เชิงบนบก มันมีตัวที่บินได้กับบินแต่แต่ไอ้กูเกลียดลิ้นตัวเองเออช่างแม่งฮะใครเล่น Terraria ก็น่าจะเข้าใจดี <laughs> แต่ตอนนี้เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยโอ้โหกูน่ารู้งี้น่าจะสร้างบ้านในลาวาเอ้ยในนรกนะเนี่ยเออช่างแม่งฮะอัญเชิญ imp มาหนึ่งตัวแล้วตอนนี้ของที่จัดใหม่ก็จะเป็นนี่ฮะได้มาแล้ว เอ่อ Warm Scarf นะได้มาจากเอ่อ Eater of World แหละซึ่งไอ้นี่มันค่อนข้างจะดีใช้ได้เลยนะคือมันจะ ลด damage ที่เราจะได้รับเนี่ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนเรามีเกราะอ่ะสี่บวก สี่เปอร์เซ็นต์เหมือนมีเกราะบวก สี่เปอร์เซ็นต์ สามอันแล้วก็บวก สามเปอร์เซ็นต์ อันนึงอ่ะเออเอ้ย สอง สี่เปอร์เซ็นต์ สองอัน สามเปอร์เซ็นต์ อันนึงเออช่างแม่งนะโอเคไม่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 คำนวณคำนวณแล้วแหละโอเค โอ้ โหกูสู้ยังไงเดี๋ยวมึงจะเยอะกันขนาดนี้ แล้วก็ไปฟาร์มไอ้นี่มาเพิ่มฮะ monster lasagna เรียกลาซานญ่าแล้วกันเพราะแม่งอร่อยปืนไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งตอนนี้เรามี Star Cannon แล้วเออแต่เอาขึ้นมาก็ได้นะ แล้วก็เปิดไปลง dungeon มาเพิ่มมาได้ Shadow Key แล้วก็ไปเปิดกล่องในนรกนี่แหละเออมันก็มีแค่ในนรกเนี่ยที่จะได้ของพวกเนี้ยโอเค กิน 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 แล้วก็กิน อะไรไม่รู้ กิน อันนี้ อ่ะ กิน กินให้หมดเลย อ่ะ กิน อ่ะ อัน อันนี้ก็กิน อันนี้ดีมากเลย มันจะมีวงแหวนไฟกลางอาณาเขต โอเค พร้อมนะ ต้อง ต้อง ต้องพร้อมแล้วฮะ ไม่อยากให้ของที่แบบกินไปเนี่ยมันสูญเปล่า โอเค เฮ้ย ชึบชึบนี่ โอเค เปิดด้วย Star Cannon เลยแล้วกัน ยิงจนกว่ากระสุนจะหมดอ่ะ อืม โอเค โอเค มาฝั่งนี้สินะ ป่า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 บอกเลยปืน Star Cannon โคตรดี ดูเลือดบอสดิฮะ โอ้โห ดูเลือดบอสนั่นสิ โอ้แม่สาวน้อย แต่ก็อย่ายิงเยอะฮะ กระสุนกูมีจำกัด ห้าร้อยกว่านัดนั่นคือ สองชั่วโมงที่กูเสียไปนั่นน่ะ มันไปฟาร์มของเพิ่มด้วยฮะ แต่โอ้โหเฮ้ย โดนดอกละสามใช้ได้อยู่นะ แม่งก็ยิงไม่เข้าเลย ไม่มี ไม่มี Jester Bow โอ้ลุงยิวครับ Jester Bow มาดีกว่านะเออ ถ้ามึงจะเบาขนาดนี้ โอเค ธนูไฟก็ได้มาจากการฟาร์มของในนรกนี่แหละฮะ เฮ้ย ง่าย easy นะจ๊ะ โอเค โอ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 อือหือรัวเป็นกาลีเลยเวนเออใครเล่น อาร์ วี ก็จะ get นะ โอ้โอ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 ระยะระยะรักษาระยะห่างจากบอสเอาไว้ฮะ อยู่ห่างประมาณนี้ก็ได้แล้ว โอ้โอโอโอมาดิ มานี่ Star Cannon โคตรชอบเลยอะ ตอนแรกคือบอกว่าปืนนี้มันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะ แต่จริงๆมันดีอะที่มันไม่ดีก็เพราะว่าเราต้องฟาร์มดาวนี่แหละ ดาวมันฟาร์มอย่างยากเลยอะโอเค เฮ้ยแป๊บเดียวเองอะคือไอ แพลตฟอร์มที่ต่อเนี่ยมันยาวประมาณ สองพันแปดร้อย บล็อกนะกูจำได้ <laughs> เพราะว่าต่อตั้งนานนะโอเค ก็หวังว่าจะพอนะตอนนี้ หนึ่งพัน แล้ว หนึ่งพัน บล็อกแล้วป่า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 เอ้ย easy ว่ะ โอ้โห Star Cannon แม่งตัวแบกว่ะ เฮ้ยสองชั่วโมงกูคุ้มแค่เว้ยกับการขึ้น hard mode เนี่ยโคตรคุ้มเลยนี่โคตรคุ้มเลย เฮ้เฮ้โอ้เลือดไม่ลดด้วยครับโอ้ย easy ว่ะทุกคน รอดแล้วเรารอดแล้วทุกคนเป็นกำลังใจเป็นเป็นกำลังใจกูจะตายแล้วเนี่ยโอเคโอ้โหแม่งกูฟาร์มมาตั้ง คือ star ไอดาวอะจริงๆที่ฟาร์มมาได้แค่สองร้อยดวงนะคือเจอในบ้านกับใน inventory อะแค่สามร้อยเอง นะจ๊ะตอนนี้เหลือสามร้อยแล้วโอ้โหสองชั่วโมงกูเสียเปล่าเลยทีเดียวเฮ้ยไม่เสียเปล่าออกจะคุ้มบอสตายแล้วบอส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  ทำไมง่ายกว่า Queen Queen Bee ได้อย่างยากลำบากทำไมทีนี้ละง่ายจังเลยฮะ โอ้เย่ขึ้น hard mode กันแล้วโอ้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 เชียอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะโอ้ โอ้โหสองพันสี่ร้อยบล็อกเกือบสุดทางอ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเราเนี่ยฮะเห็นเส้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 นนี้ไหมใช่ฮะนั่นแหละแพลตฟอร์มกูเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูร่วงลาวาร่วงร่วงลาวาได้ไงวะ เฮ้ยร่วงได้ไงวะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดตรงนี้ขึ้นโอเค เห็นเห็นเส้นเส้นนะนี่แหละคือแพลตฟอร์มแล้วมันสุดแค่ตรงนี้ มันสุดแค่ตรงนั้น เฮ้ยแต่ว่าว่าเอ้ยได้ว่ะได้ว่ะสถิติ จัดการบอสภายในเวลาแป๊บเดียว <laughs> ภายในเวลาเอ้ย buff เหลือวะอีกสักตัวหนึ่งฮะกูจะฟาร์มของด้วยไม่ใช่อะไร คือมันต้องสู้ย้ำอยู่แล้วแหละถ้าไม่ได้ของที่เราต้องการอะ ตอนนี้ก็คืออยากได้ม้ากะโหลก เอ้ยม้ากระดูกเออม้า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 ไฟเออ แล้วก็อะไรวะแส้ใช่ไหมแล้วก็ค้อนค้อนมันต้องได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเราต้องเอาไปทุบ altar นะฮะเพื่อจะได้เออ แร่ hard mode มาโอ้โหเดี๋ยวหกนาทีเองเหรอเอ้ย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 อันนี้อะไรนี่อันนี้อะไรนี่เดี๋ยวเดี๋ยว wait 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 อันนี้อะไรนี่อันนี้อะไรนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนี่อะไรนี่ คือใครนี่มึงเป็นใครนี่ตายซะมึงอ่ะมันเป็นใครนี่ใครไม่รู้ตายซะมึงอ่ะมันคืออะไรอ่ะไม่เหมือนเหมือนจะเคยเห็นนะ <laughs> เหมือนจะเคยเจอนะมีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้ที่รู้กูไปแล้วยังไงก็ต้องสู้โอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่ง คือบอสไม่โหดหรอกแต่มอนอะแม่งโหดชิบหายเลยโอ้ โอเคถึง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 แล้วครับถึงที่แล้ว Surface easy ดุดอีกสักตัวหนึ่งมามันมันไม่ต้องใจ โอ้แต่เอ้ยแต่ relic แม่งเท่นะโอเคแล้วก็ได้ living fire block ฝนเข้าไหมว่าขอร้องละฝนอย่า โอ้ลืมไปไกด์ยังไม่เกิดนี่หว่า โอเคอ่า buff หมดเรียบร้อยฮะไกด์เกิดเถอะนะไกด์กูอยากสู้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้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 เกินเกินเกิน ไกด์มันก็ไม่ได้เกิดยากแล้วฮะแต่กว่ามันจะเกิดก็โคตรนานเลยนะโอ้ เอ้า เอ็น พี ซี โคลเทียนี่หว่า โอเคโอเคมีโอกาสได้สู้กับ skeleton อีกรอบหนึ่งแล้วฮะโอ้เย่ แต่ต้องไปฟาร์มของใน เอ่อใน dungeon เพิ่มนะเพราะว่าจะได้ Cloth Voodoo Doll แล้วแม่ง drop อย่างยากเลย drop ยากกว่าไกด์ voodoo doll อีกเออ โอเคเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดสักหน่อยนะเปิดสักนิดปาบเขาให้อู้นี่แหละของดีนี่แหละของดีของที่ฉันต้องการนะจ๊ะ มาทำให้ accessory เราใส่เพิ่มเออบวกหนึ่งสล็อตอะเออ แต่มันก็แล้วแต่โหมดด้วยนะถ้าเป็นคลาสสิกก็จำไม่ได้เลยนะใช่ นะ easy คลาสสิกจำไม่ได้แล้วโอเคไกด์เกิดแล้วฮะมาอีกรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งจะเป็นอะไรเป็นดีครับอ่าได้อันนี้อะไรเนี่ย Increase damage เหรอไม่เอาอยากได้ rank damage อ่ะเอา rank damage มาให้เราหน่อยอืมเก คือ rank damage มันคืออยากได้เอาง่ายๆอยากได้อ่ะอืม มา ไกด์ voodoo doll ตัวสุดท้ายเพราะกูจะไม่ฟาร์มเพิ่มแล้วนะ <laughs> จะไม่ฟาร์มเพิ่มแล้วนะ อ่ะปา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 โอ้โห Star Cannon อ่ะใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะอืมสี่ชั่วโมงที่กูเออสองชั่วโมงที่เสียไปคือ ศูนย์เปล่าไม่ศูนย์เปล่านะขึ้น hard mode ได้ก็ไม่ศูนย์เปล่าแล้วครับ คือถ้าศูนย์เปล่าคือกูต้องตาย <laughs> คือฟาร์มมาแล้วตายแล้วบอสก็หายอันนี้อันนี้อันนี้เศร้านะอันนี้เศร้าใจโอเค โอ้โหแล้วแม่งลดอย่างไว damage หกสิบก็คุ้มอยู่โอ้โหบอสตายโคตรไวเลย บอสตายโคตรไวเลยเอามาดิกูมี Star Cannon น่ะคิดว่าเฟี้ยวมากอ่ะ โอเค นี่กูเก็บมาเพื่อมึงโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยเพื่อน นะ เก็บมาเพื่อมึงคนเดียวเลยเนี่ย โอเคไกด์เกิดอีกแล้ว <laughs> มาทีนี้เกิดไวจังฮะ ตาย มา หมดยังว่าโอ้โห เหลือตั้งร้อยกว่านัดให้ตายเถอะซาร่า ตาย ตาย นี่กูเก็บมาเพื่อมึงเลยนะเว้ย เดี๋ยวต้องไปฟาร์มต่อฮะ เพราะว่าเอาไว้สู้กัน The Twin The Twin <laughs> นี่ต้องใช้ โอเค ตาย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 โอ้โห กูเกือบตายเวน เออได้แล้วฮะ มากะโหลก เรียบร้อย มากะโหลกได้แล้ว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  ทิ้งอะไรดี กูไม่ใช้แล้ว อันนี้ก็ไม่ อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เชิง ไม่ใช้ yes ghost เกามากะโหลก easy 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 เออกลับบ้านก็ดีไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้ minion ต้องไปฟาร์มเพิ่มแล้วฮะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ่อ อู้ได้แล้วบวกสิบลบสิบสาม speed โอ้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 เยอะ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 เกิน เยอะเกินไปหลานลัก เยอะเยอะกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอเค อาจจะเฮ้ย แม่งเฮ้ยคลิปสั้นนิดเดียวเอง โอ้ช่างมันฮะ ขอได้บวก range damage เวท อู้ แต่ได้อันนี้ดีไหมวะ มันดีไหมอ่ะ อืม อุ้ยกากกว่าลูกซอง ไม่สิ เออเออแต่มันก็ได้อยู่นะ เอาเอามาแทนนี้กันเลย <laughs> เอามาแทน mini shark เลยแล้วกัน โอเค โอ้ ได้ minion อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดี magic damage นี่หว่า แย่ว่ะ โอเค แต่ไม่เป็นไรอะฉันเตรียมที่ให้นายแล้ว relic เพื่อนเอ๋ย <laughs> นี่ โอเคแน่นแม่นแม่นนะแม่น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 ไงกูบอกแม่นแม่นไอ้มัน นี่ โอ้โห โคตรขลัง บูชา โอเค วางไว้บูชานะจ๊ะ เออยังไม่อยากปิดคลิปเลยว่ะแม่งนาน มันมันไวแป๊บเดียวเอง โอเค มากะโหลกไหนดูสิ โอ้โห มากะโหลกสีเทา ไม่ใช่อะไรฮะ ใส่ เอ่อ silver dye อยู่ โอเค แล้วก็ได้ปืนอ่ะ อืม เอามาใช้ก็ได้ โอเค เอามาใช้ก็ได้ เอามาใช้ก็ได้ ไม่ง้อหรอก โอเค โอ้ แต่มันได้ increase melee damage อ่ะ อืม อืม โอ้โห ดาวเหลือหกสิบสองดวง <laughs> อูฟาร์มมาแทบตาย โอ้ แต่ได้แซ่ก็พอใจแล้ว โอเค เออ damage อันนี้ไม่เอาอ่ะ อันนี้เก็บไปดีกว่า yes ได้แล้วครับ อ๋อไหนๆก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปตีเอาทาหน่อยก็แล้วกัน จะเหลือไว้แค่อันเดียวก็พอ อันเดียวเท่านั้น เหลือไว้แค่อันเดียวเท่านั้น โอเค เดี๋ยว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 เอา เดี๋ยวกอบลินกู โอเค ให้กูหากอบลินก่อนเถอะนะ โอ้ เดินอะไรเยอะแยะ โอเค ตีกันนี้ก็แล้วกัน หนึ่ง จี เหมือนกัน มีตังค์เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบห้า easy ขอแค่สัก โอเค อันนี้ก็พอละ <laughs> ไม่เอาเยอะนะ เพราะว่าค้อนเราไม่ได้ใช้เป็นอาวุธหลักอยู่แล้วไง critical critical damage damage speed speed ไม่เอา speed อันนี้ก็พอละ โอเค เอาไม่เยอะฮะ <laughs> เอาพอใช้งานก็พอละ เออ เข้า hard mode แล้วไหนดูซิ เอ็น พี ซี ขายอะไรบ้าง ว้าว ขายของดีนี่ลง mechanic ขาย โอ้โห โอเค เบ็ดเราซื้อมาแล้วฮะ เอ้ย เอ็น พี ซี เอ่อ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะ โอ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  frame ตก frame ตก เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> ทำก็ยังดีกว่ามัน มันก็ยังดีกว่ามันไป frame ตกตรงสู้กับบอสอะโอเค เอ็น พี ซี นักตกปลา โอ้ก็ยังไม่ได้เอ่อทำ quest ให้แกเลยเนี่ยเพราะว่าไม่มีเวลาไปตกปลาโอเคตกต้นเกมก็คือกินเวลากูไปเยอะแล้วโอเค แล้วถ้าถามว่าปลาหายไปไหนใช่กินไปหมดแล้วฮะ <laughs> กินตอนฟาร์มยังไงล่ะโอเคเดี๋ยวไปโอ้ไฟสีขาวโคตรเท่แต่ไฟสีฟ้าจะเท่กว่านี้นะ มันต้อง negative die ไงถึงจะเท่โอเคแต่ตอนนี้ negative มันมีน้อยไม่มีด้วยซ้ำโอเค โอเคมาแล้วจ้ามาแล้วไหนดูหน่อยสิ โอ้อ๋อนี่ไง quad barrel shotgun นานๆทีแกจะขายนะเนี่ยนานๆทีแกจะขายนะเนี่ยโอเคไหนดูซิอยากได้ปีกอ่ะอยากได้ปีกอ่ะอยากได้ปีกอยากได้ปีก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 โอ้ รอดิเฮ้ยมันเพิ่งเข้า hard mode เอง โอเคจะรอนะจ๊ะเอ้ยลูกกูวางแกผิดที่แล้วกูมา วางแกอะไรเดียวที่ทะเลทรายวะเนี่ย อืม อันนี้อะไรอ่ะ Fog Bound Die อันนี้ไม่เอาโอเคไป jungle หน่อยฮะอู้โครเทีย มาทำอะไรตรงนี้วะ <laughs> มาทำอะไรตรงนี้วะโอเคมาแล้วไหนดูซิไพลอนโอเคไดแอด นางขายอะไร นางขายกระถางต้นไม้เนี่ยนะโคตรอยากได้เลยว่ะ How the fuck up dude <laughs> How the fuck up มึงเล่าเหรอไอปลาโอ้โหเอ้ยปลา hard mode นี่หว่าเอ้ยโอ้โหโอ้โหดอกละร้อย ลืมไปมันปลา hard mode นี่หว่ากูมาอะไรวะเนี่ยเอ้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 ยใจเย็นใจเย็นนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอปืนกูหน่อยประเอาปืนดิเฮ้ยโอเค เอ้ยเอ้ยโอ้เดี๋ยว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 เวท เวทโอ้ยเกมค้าง เกมค้างอุ้ยปืนใช้ได้อยู่นะ damage มันก็แรงกว่า mini shark หน่อยนึงฮะเฮ้ยแต่ก็ใช้ได้เนี่ยถ้าเป็น mini shark ยิงนี่กว่าจะตายพวกเนี้ย เลือดมันมีหกร้อยเลยเหรอ มันคือปลาอะไรนะ มันคือปลาปิรันย่าเวอร์ชันอัปเกรด ไม่ใช่อู้ไอไอเช่นนี้แหละไอไอไอนี่โคตรโอ้โอ้โอ้ไอไอไอนี่แหละตัวโหดไอนี่แหละตัวโหดโอ้โหโอ้ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้โห ย้ายย้ายที่ย้ายที่ไปไป forest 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 ของเราอยู่ไหนเออน่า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 เนี่ยอยู่ ถึงโอเค easy party girl ดูซิมีอะไรขาย โอเคมีอะไรขายไม่มีอะไรเลยอ๋อไม่มีอะไรเลย เอล มีแต่ม้าแต่เรามีม้ากะโหลกแล้วไงโอเค Ghost Skull อืมตอนนี้ก็ต้องรอพ่อมดแล้วล่ะฮะ ต้องรอพ่อมดแล้วล่ะเออ ก็มีแค่พ่อมดแล้วล่ะตอนนี้ที่เรายังหวังพึ่งได้ว่าเราจะได้ crystal ball จากแกนะเพราะว่า crystal ball เนี่ยมันเอาไว้ครับสำคัญเลยก็คือสมุดเวทมนต์นั่นแหละเออมึงเอาอะไรมากวะ สมุดเวทมนต์แล้วก็ เอ่อกระสุนไม่จำกัดอ่ะเออไม่รู้จะเรียกอะไรแต่ที่รู้ๆแม่งโคตรสำคัญนะ <laughs> แม่งโคตรสำคัญนะโอเคโอเค ลุงไม่มีอะไรไหนไม่มีอะไรนี่ โอเคอันนี้ก็ขายเลยแล้วกัน <laughs> ขายไปเลยนะเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้นะโอเค โอเคอันนี้เวทเหรอไม่เล่นเวทว่ะโทษทีไม่เล่นเวทนะไม่เล่นสายเวทเล่นสาย melee กับ range นะจ๊ะ มาก็ขายทิ้งไปเลยครับไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเรามี Ghost Skull แล้วยังไงล่ะ อันนี้อะไรเนี่ย Living Fire Block เหรอว่าทำอะไรได้เป็น material ด้วย เอาไกด์กูหาย เอาไกด์กูหาย อ๋ออยู่นู่น ตกใจนึกว่าไกด์ตาย เอ้ยเดี๋ยว ขึ้น hard mode แล้วนี่หว่า เอ้ย เราสร้างบ้านไว้รอ เอ็น พี ซี เห็ดแล้วนี่ ต้องตอนนี้ก็แค่รอพี่แกเกิดแล้ว เอ้ยหรือกูสร้างต่ำไปวะ เออช่างมันนะ อืม True Night Eight โอเค True Night Eight เอาไว้เจอกันนะจ๊ะ ก็ต้องกำจัดบอสก่อนนะ อะไรเนี่ย Curse Frame Demon Torch หาได้จากนรก Ice Block Ichor Ichor นี่แบบหายากมากเลยนะ <laughs> Ichor หายากมากเลยนะ Ultra Bright Torch ว้าว ระดับ Ultra เลยเหรออันนี้ โอ้โหกำจัดบอส Mechanic สามตัว โคตรนรกเลยอ่ะ ที่โหดจริงๆมันไม่ใช่เอ่ออะไรหรอกนะ มันโหดที่ The Twin นี่แหละ The Twin แม่งยังโหดนะ คือถ้าไม่รีบเก็บไอตัวยิงเลเซอร์ไม่ใช่ดิ ไอตัวที่มันพ่นไฟสีเขียวๆอ่ะ เออไอไอไอตัวที่มันชอบบินนำๆอ่ะ ไอตัวนั้นแหละอย่างโหดเลย นี่อย่างโหดเลย โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวไปนะขุด altar กันซะหน่อย เดี๋ยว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 ตอนนี้ altar ที่ใกล้ที่สุดน่าจะเป็น altar มีอยู่สองที่ปะวะ altar มาอยู่ใน biome อะอยู่ไหนวะ อันนี้ที่หนึ่ง อันนี้ตรงที่หนึ่ง อันนี้ที่หนึ่ง มีสองที่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะอันนี้ที่ โอเค มีสองที่ฮะ โอเค มี แมวเวน แมวทำของตก โอ้โห ยังจะมาเหยียบหน้ากูอีกก็ไม่ใช่เหยียบหน้าดิทำเสียงทำอันนั้นเรียบร้อย อืม เรียบร้อย เออ ดังดังเข้าไป เออ เอาเข้าไป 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 เออ นั่นแหละ เอาเข้าไป เดี๋ยวไอ้เวรเอ้ย ไม่ห้ามก็คือหนักกว่าเนี้ย หนักกว่าเนี้ย ของตกไม่พอ โอเค มา jungle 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 พื้นที่ที่อันตรายที่สุดเมื่อเข้า hard mode แล้วฮะ อันตรายสุดก็จะเป็นเต่าอะเต่าแม่งชอบ อาร์ เค โอ ใส่กู เป็นไม่รู้เป็นไรนั้นกระโดดอัดกูอย่างเดียวเลย ไม่มีอะไรทำหรือไง นอกจากทำลายชีวิตกูเนี่ยฮะ โอเค แล้วก็ Star Cannon ก็คงต้องเก็บไปอีกนานเลยฮะ เพราะว่าเราต้องฟาร์ม <laughs> อู้ biome Hollow biome Hollow เดี๋ยวแล้วมันมาเกิด jungle เนี่ยนะ forward God fucking <laughs> God fucking Hollow ใน jungle เนี่ยนะ เออเออเออโอเค เดี๋ยวไป Crimson กันนะ โอเค let's go อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกใจเวนมันมีอุกกาบาตมาตกตรงนี้กันไง มาตกตรงนี้ ไม่รู้ว่าตกมีที่อื่นตั้งเยอะตั้งแยะ เออ แล้วตอนนี้ก็ที่อยากได้จะเป็นอูซี่อ่ะ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว เวท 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 ที่ไม่อยู่ใน Apex Legend เวท ตาย โอเค ตอนนี้อยากว่าจะเป็นอูซี่นะ แต่มันหาได้แบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอ้โห rate drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์มึงโอเต่าไงกู โอ้แล้วนี่นี่โหมด master เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 โหมด master อาร์ เค โอ ทีเดียวกูไปสวรรค์เลยนะอ่าไอตัวที่ไม่อยากเจอมาแล้วฮะ ไอตัวนี้แม่งยังอึด ของก็ไม่ drop อึดก็อึด ชุดก็เป็นชุดเวท แถมเวทกูไม่เล่นอีกต่างหาก กูไปแล้ว ยิง ยิง ยิงอัด ยิงอัดไปเรื่อยๆ โอ้ยเต่า เต่า เต่า โอ้ กูตายแน่เลย โอ้ไม่ ซอมบี้ ซอมบี้ยังจะกระโดดมาอัดกูอีกเลย โอเค เดี๋ยวไปคิมสัน แล้วก็ไปขุดเอาทากันนะ เอ้ย มันมีสามที่นี่หว่า คือตรง dungeon มันจะมีหนึ่งที่ แต่ในที่หนึ่งอ่ะ มันเป็นสองที่ไง เออ ช่างแม่งไปละ โอเค